เจ็บเหลือเกิน ปวดเหลือเกิน กับเรื่องราวที่พลาดไป ทำให้เธอผิดหวังวุ่นวายจากเธอและทำให้เธอเสียใจ ทั้งที่ใจก็ยังรักเธอ แอบมองเห็นเธอทุกวัน แอบมองด้วยรอยน้ำตา และอยากกลับคืนกลับมาเหมือนเก่า มันทรมานเหลือเกิน แอบมองด้วยความปวดร้าวเมื่อรู้ว่ามันสายไป อยากทำให้เธอหันมา อยากทำให้เธอเข้าใจ กับสิ่งที่ทำลงไป มากมาย แล้วรู้ว่าในที่สุด ก็คงไม่มีผู้ใด จะรักจะดีเท่าเธอ
วันนี้สวยมากเป็นพิเศษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ร้องได้ดีถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากๆเพราะว่าเราเราอินไปกับเพลงนะครับพี่นั่ง นั่งเข้าฌานดูแล้วคุณยายไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ คุณยายจะเข้าไปหาที่บ้านวันนี้กับพี่โจนะครับ ขอให้โชคดีครับ
เวลาร้องเพลง ในหนึ่งประโยคมีเสียงหลายเสียงมากเกินไป นะฮะ เอ่อเป็นเสียงจริงๆหรือเป็นเสียงหลบหรือว่าเป็นเสียงเล็กหรือเป็นเสียงใหญ่ซึ่งอันนี้เวลาฟังไปนานๆแล้วมันจะรู้สึกว่างงๆขาดความเพราะนะวิธีปรับปรุงคือ เอ่อเวลาเราจะร้องเพลงเนี่ยเราน่าจะเลือกใช้ ช่องเสียงหรือว่าน้ำเสียง แบบใดแบบหนึ่ง
แต่วันนี้คุณแจซอน ข้ามไปอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์ นะครับ วันนี้ทำได้ดีมาก จากที่เราเคยร้องเพลงได้ก็เป็นร้องเพลงเป็นและตอนนี้เรารู้จักใช้อารมณ์เทียบเคียงโดยที่ยังเป็นตัวเราอยู่นะครับยังมีตัวตนอยู่ส่งออกมาพี่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกนี้ครับ